เราได้มาสัมผัส อากาศ เย็นสบาย 10 องศา 10 องศาถือว่าเป็นเรื่อง ชิวๆ เรื่องปกติ แต่ว่าสำหรับบางท่านก็จะหนักหนา ที่ เรามาเห็นสถูปนี้นะครับ จะเป็นสถูปที่พระเจ้าโสกมหาราชท่านได้ สร้าง ในยุคพ.ศ. 235 หลังจากที่ทำสังคายนาแล้วนะครับ จากนั้นก็ <coughs> เป็นการ อนุสรณ์แห่งการที่ พุทธองค์ได้แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเนื้อหาของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็มี3ประการที่ ให้เราได้คิด หนึ่งก็คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานร่างกาย พระองค์ทำทุกอย่าง กั้นลมหายใจอัสสาสะปัสสาสะ ยังไงก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้นะครับแล้วพระองค์ก็บอกว่าอย่าไปทำ หิวมาก็กินเลย ยังกินยังตาย <laughs> รีบกิน แล้วก็ <coughs> อันที่สองก็คือกามสุขัลลิกานุโยค อันนี้ก็คือติดสุข ติดสุขติดในยศในอะไรก็แล้วแต่นะครับตามจริงเนี่ยก็พวกยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ดีแต่ถ้าให้เป็น เมื่อเราถอดเสื้อก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านธรรมดาผัวอผัวนางอ้อยธรรมดา ไม่มีอะไรมันอยู่ที่เขาเอามายศมาใส่เหมือนพระก็เหมือนกัน ติดยศติดตำแหน่งขึ้นมาก็ <laughs> แต่ความจริงก็ถ้าเราเข้าใจนะก็ไม่ไปติดในสิ่งเหล่านี้ก็นั่นได้ครับ อันที่สามประเด็นที่สามคือ มรรคมีองค์แปด อันนี้เป็นสิ่งที่วิถีชีวิต ที่จะ ทำให้เราถึงพระนิพพานได้ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ อันนี้เป็นตัวปัญญา สัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบอันนี้ตัวนี้เป็นตัวศีล เป็นตัวศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสามตัวนี้ก็เป็นตัวสมาธิ ฉะนั้นถ้าเรามีศีลมีสมาธิ แล้วก็มีปัญญาก็คือตัว สมถะวิปัสสนา ก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนั้นนะครับก็คือตัวปัญญา เมื่อตัวปัญญาเราก็เร่งก็คือสติปัฏฐานสี่ เมื่อสติปัฏฐานสี่ก็จะเป็นเรื่องง่ายที่การที่ เพราะว่า พระพุทธศาสนานี่ก็มีธุระสองอย่างก็คือ คันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระคันถธุระก็คือ การ ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็วิปัสสนาธุระก็คือตัว เรียกว่าเอากรรมฐานที่สุดยอดก็คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้ มันก็จะประกอบด้วยปริยัติ ปฏิบัติแล้วก็เป็นปฏิเวท ถ้าเรา <coughs> ไม่ศึกษาเราเรียน เราก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้ราว ก็คือปริยัติ แต่เรียน ก็คือเรียนพอรู้นะครับอย่าเอาแบบให้เป็นโมฆะบุรุษ อย่าเอาเรียนแบบให้มันหลงตัวเอง ในครั้งพุทธกาลก็มีที่พระ เรียนจนพระเจ้าบอกว่าท่านเป็นโมฆะบุรุษก็คือจำจริงแต่ว่ามันไม่ละก็เป็นโมฆะได้ ดังนั้นก็ปริยัติแล้วก็เรียนพอประมาณนะครับ แล้วก็ ปฏิบัติอันนี้ก็คือตัวที่เราจะฝึก ตัวที่เราจะได้ ในสิ่งที่ พระพุทธองค์ได้บอกไว้ แล้วก็ปฏิบัติให้มันเข้าใจแล้วก็ให้มันถึงตัวเนี้ย เมื่อเราเข้าใจปฏิถึงแล้วเรา ก็จะเป็นตัว ปฏิเวทก็คือผลที่เราได้มาก็เช่น โสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์อันนั้นก็เป็นตัวผลที่เราจะได้มาแต่ว่าในผลตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็จะได้ไม่ได้เน้นเรื่องของการให้เราไปติดอยู่กับเงินกับทองนะครับเหมือนกับที่ อนุพิกถาที่ยสะท่านได้ฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่า <coughs> ทานกถาศีลกถาสัคคกถาอาทินกถาแล้วก็เนคขมกถาก็มี5อย่าง ก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้เรารู้จักทาน ตัวทานก็ เป็นตัวที่ให้เราเป็นบันไดขั้นแรก บันไดขั้นแรกที่เราจะละตัวกิเลสก็คือตัวตนีทีเหนียวได้นะครับอันนี้ก็คือตัวหนึ่ง ตัวศีล ศีลนี่ก็จะเป็นตัวที่ละเอียดขึ้นไปนะครับก็จะมีศีล 5ศีล10ศีลอะไรแต่ว่าที่ละเอียดสุดก็คือเป็นนิจศีลเป็นศีลที่ ไม่ต้องสมาทานนะครับส่วนมากเราก็ต้องสมาทาน มายังพันเตแต่ความจริงเนี่ยเรามีเจตนานั่นเลยครับเราอยู่บ้านเราก็สมาทานได้เราทำได้ ไม่ต้องไปขอพระนะครับพระก็ให้ท่านไม่ได้หรอก โอ้ย เรียกว่าเราเป็นนักเลงพอไม่ต้องไปขอพระ <laughs> เป็นนักเลงพอจะไปขอพระเลยยังไม่ <laughs> ไปขอพระท่านก็โอ้ย
ขอทำไมทำ
ขอทำไมเราคือพระก็ไม่ได้ให้เราดอกเขาก็บอกว่านี่นี่นี่ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้แค่นั้นเองถ้าเรารู้แล้วได้ไปขอทำไม เราก็อย่าไปเป็นคนขอมากเกินไป ให้เรารู้นะครับแล้วก็พยายามให้มีเจตนาสมมติว่าเอ้า เราจะตี ตบหูสามีเนี่ย ไปแล้ว ลูบหู <laughs> ก็อย่าให้มันถึงหูเขาอย่างเงี้ย เพราะเจตนามันจะมี3อย่างก็คือตัวคิด แล้วก็ทำแล้วเขาตายหรือเขาบาดเจ็บอันนั้นมันจะสมบูรณ์แต่ถ้าเราคิดเราทำ เขาไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่สมบูรณ์นี่ก็จะหล่นไป ดังนั้นก็เป็นตัวสำคัญอันนั้นตัวทานก็ดีตัวศีลมันก็จะเป็น step ศีลเนี่ยก็จะสามารถ ให้เราเป็นเศรษฐีก็ได้เป็นไป สวรรค์ก็ได้มีโภคะก็ได้แล้วก็มี พระนิพพานก็ได้แล้วก็สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยก็คือแต่ถ้าเราเข้าใจตัวนั้นน่ะพระท่านก็ไม่ ได้ให้โยมนะ พระท่านก็ ให้ฟังว่าถ้าคุณรักษาศีลเนี่ยคุณก็เป็นเศรษฐีได้ถ้าคุณมีศีลคุณก็ไป สวรรค์ได้มีเป็นเศรษฐีได้ถ้าคุณมีศีลคุณก็ไปพระนิพพานได้ อันนี้ก็คือตัวพระเนี่ยเป็นตัวบอกเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย พระก็คือลูกพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าชี้ไว้ว่าเนี่ยทางนี้ไปนรกทางนี้ไปสวรรค์ทางนี้ไปนิพพาน ชี้ไว้พระสงฆ์ก็อนุน้อยภายหลังตามก็ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ชี้ไปตามที่พระองค์บอกไว้ พระองค์จะไม่บอกว่านี่นะพญานาคคุณเนี่ย อธิษฐานแล้ว200นะจ๊ะไม่ได้ คือเราก็จะไปหลงในส่วนเหล่านี้ถ้าเราไม่หลงเราก็พยายามเอาตัวธรรมล้วนๆนะครับอย่าไปหลงอย่าไป หลงในเวสสุวรรณหรือหลงในพญานาคหรืออะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งเราได้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิมี3อย่างเท่านี้ ที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างอื่นไม่มีทางไม่มีทางเราอย่าไปหลง อย่าไปคิดว่า หวังแต่จะร่ำจะรวยแต่ความจริงการรวยไม่รวยนั้นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่ามีกินไหม ถ้าคุณมีกินมีอยู่พออยู่พอใช้มันก็ไปได้ครับเงินทองก็ มันก็เป็นสมบัติแลกเปลี่ยนเป็นค่านิยมที่เขานั่นอัปเดตขึ้นมาเฉยๆต่อไปมันก็ไม่ได้ใช้ใบเงินเขาใช้แต่ K-Bank ใช้แต่อะไร แม้แต่สแกนแม้แต่อะไรก็ทำบุญก็ ง่ายง่ายไปเลย <laughs> ติ้งติ้งติ้งไปเลยทำบุญมันก็ง่ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใช้เงินต้องไปจับเงินนะ ฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็คือตัวค่านิยมที่เขา มาตั้งสเกลไว้เฉยๆแต่ก่อนก็เป็นก้อนหินก้อนอะไรเขาตั้งขึ้นมาเป็นราคาเท่านั้นเท่านั้นนั่นเป็นทองทองก็คือตัวแร่ที่มันเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้คนได้ อัปเดตราคาใส่กันเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นเราจะไปติดในสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้ครับพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า เมื่อมีพระรัตนตรัยครบตรงนี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์พระพุทธเจ้าก็ มีพระสาวก5รูปเกิดขึ้น ก็ไปแสดงอนัตตลักขณสูตรที่ตรงนั้น พระองค์ก็บอกว่า รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เมื่อเรารู้ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย เราก็จะมาหลงทำไม เราก็พยายามสร้างความดี พยายามสร้าง ปัญญาให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ถ้ามันรู้ไม่จริงเนี่ย มันไม่มีทางปล่อยได้ครับ มันไม่มีทาง ถ้าเราไม่ คุณจะบอกว่าคุณจะไม่มาเกิดอีกแล้ว โอ้ยมันทุกข์มันยาก มันไม่มีทางหรอกครับ เพราะว่าคุณไม่มีตัดต้นเหตุที่มันจะไปตัวนั้นนะ สมมติว่าคุณจะดับไฟ คุณก็ยังเอาฟืนเอาถ่านไปใส่อยู่ มันก็ไม่มีทางที่จะดับได้ ดังนั้นไฟที่ โหดที่สุดในบรรดาก็คือไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ แต่ถ้าเราดับสามกองนี้ได้เราก็สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายได้ เป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ พุทธองค์ได้บอกให้เรานะครับ แล้วก็ สถูปนี้ก็พระเจ้าโสกมหาราชก็ทำไว้ นะครับ เป็นอาจจะมีแปดช่องนะครับ8ช่อง ก็จะมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตเนี่ยแต่ว่าคือมรรคแปดนั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ สมัยพระเจ้าโศกไม่มีพระพุทธรูปนะครับ พระเจ้าโศกนี่ในยุคพศ200 230 40นี่เองไม่เยอะ แต่พระพุทธรูปเนี่ยมันมีมายุค500 ยุค500ก็สมัยคันธราชที่มันเป็นผมเป็นศีรษะก็จะเป็นทรงผมธรรมดานะครับ แล้วก็600ก็สมัยมัทุราที่กุสินารา แล้วก็700ก็ทวารวดี800ก็สมัยคุปตะ ที่เราเห็นนะครับที่เป็นปางที่สวยที่สุดปางปฐมเทศนา นะครับ แล้วก็900ก็หลวงพ่อคันธราชมันก็จะเป็น <coughs> หลวงพ่อยุคสมัยของหลวงพ่อเมตตาหลวงพ่อองค์ดำอันนี้จะเป็นยุคหินดำ แต่ลักษณะก็จะมีความ กำยำขึ้นมานะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าในยุคพศ1000ก็จะมี เครื่องสังวานก็เรียกว่าเครื่องบูชาเครื่องใส่ประคอใส่อะไรมันก็พวกทิเบต อันนั้นก็เป็นลักษณะ ส่วนศีรษะแหลมก็อยู่ที่เมืองไทยเมืองลาวที่อื่นไม่มี พระพุทธรูปจะมีแต่เมืองลาวกับเมืองไทยที่เป็นศีรษะแหลมก็ศิลปะเขาก็ทำว่ามันปัญญาแหลมๆแต่ความจริงมันผิดประเภทนะ ผิดความเป็นจริงนะแต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็ ตัด โกนผมทุก15 ทุก1 เดือนนะครับ เหมือนกับยุคสมัยพระ กัจจายนะนะครับกัจจายนะนี่ท่านเดินมาเนี่ยพระสงฆ์นึกว่าเป็นพระพุทธเจ้าแต่ความจริง เป็นพระกัจจายนะฉะนั้นการปลงผมกันอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับพระธรรมดา ทีนี้เราก็พิสดารเอาแบบพิสดารคือปลงทีเดียวจบเลย อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าความเป็นจริงเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะปลงผมทุก1 เดือนครับไม่เกิน2 กุลีก็ประมาณเนี่ยประมาณ1 นิ้วก็จะโกน อันนั้นก็คือบางสิ่งบางอย่างเราก็พยายามทำให้เป็นความเป็นจริง เวลาสอนลูกสอนหลานก็อย่าไปเน้นเรื่องของอภินิหารอย่าไปเน้นเรื่องของมันผิดประเภทนิ้วมือ ก็นิ้วเป็นธรรมดานะครับจะไม่ตรงกันเละเหมือนกับประเทศไทยอันนี้ก็เป็นลักษณะที่พุทธศิลป์ในเรื่องของอินเดียเขา แล้วก็พระธาตุก็เป็นกระดูกธรรมดาแต่ไม่เป็นแก้วเป็นแหวนเป็นสีอะไรต่างๆไม่ใช่ ดังนั้นนี่เราก็มาอินเดียก็ให้เราเข้าใจแต่สิ่งสำคัญก็ขอให้เราได้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ได้เลยนะครับให้ได้เลยถ้าไม่ได้เนี่ยตัวใครตัวมัน ตัวมันไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ครับ คุณจะมีเงินขนาดไหนคุณจะมีลูกมีหลานคนจะมีอะไรที่มากมายแต่สุดท้ายคุณก็ต้องวาง ปล่อยวางแม้แต่ลมหายใจแม้แต่ร่างกายก็ต้องวางไปไม่มีใครที่จะเอาไปได้ดังนั้นการที่จะเราจะสิ้นสุดลมหายใจเราต้องเร่งสปีดให้ถึง ตัวธรรมะก็คือทำโสดาบันให้ได้ก่อนที่มันจะ จบชีวิตลงไป ถ้าเราไม่ถึงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย อาจจะไปเป็นนกเป็นหนูเป็นสุนัขเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับเป็นลำบากหนาวมาก็ไม่มีหาเสื้อใส่ก็ไม่ได้ เป็นวัวเป็นควายอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากฉะนั้นการที่เราจะรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ก็คือตัว โสดาบันเพื่อจะล็อกสเปคการเกิดไว้ได้ นั้นเรามาแล้วก็ พุทธศาสนาที่นี่ก็เจริญเพราะว่าแม่ของพระยศก็เป็นเศรษฐีแล้วก็เพื่อนของพระยศก็เป็นเศรษฐีนะครับเขาก็หลังจากที่ลูกบวชเขาก็เอาเงินเอาทองมาสร้างวัดสร้างวิหาร ฉะนั้นพาราณสีก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นกุฏิของพระเจ้าพระสงฆ์ นะครับแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นกวางสวนกวาง ฉะนั้นเราได้เดินทางมาก็มาสัมผัสอากาศได้มีบุญมากนะครับได้เข้าถึง2 รอบ สังฆบูชา ข้าพุทธเจ้า จักตั้งใจศึกษา ตั้งใจปฏิบัติ ตามคำสั่งสอน ของพุทธองค์ด้วยการเจริญจิตตภาวนา ณ กาลบัดนี้เทอญ ไปขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ ปฏิบัติดูลมหายใจ เดินตามเส้นทางอริยมรรคมีองค์8ที่ <coughs> องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ให้เรา ว่า สิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานร่างกาย 2 สุขัลลิกานุโยคคือการ หมกมุ่นในความสุขต่างๆ 3 คือ มรรคมีองค์8ให้เราเดินตามอย่างนี้ เมื่อเราเดินตามก็ มีศีลสมาธิปัญญา ปัญญาก็เดินตามสติปัฏฐาน4ก็ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม เมื่อเราเข้าถึง รู้กายรู้เวทนารู้จิตแล้วก็รู้ธรรม เราก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้ฉะนั้นขอให้ทุกท่านตั้งใจจนสมควรแก่เวลาก็จะให้สัญญาณต่อไป